สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานน้องบีเอ็มมอเตอร์สวิตนะครับผมต้องได้วิ่งตามนะครับผมไม่งั้นถ่ายรูปไม่ทันถ่ายคลิปไม่ทันนะครับผมวันนี้ น้องบีเอ็มมาโรงเรียนสายนิดนึงนะครับ มากับใครครับ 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 นั่นน่ะ เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้เร็วเร็วเดินมาเดินมา เร็วเร็ว นะครับเร็ว เดินมาเร็วเดินมาเอา เพื่อนเดินกลับแล้วอ่ะ มาเลยมา นั่นแหละมา เร็วมาเร็วมาเร็ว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 มา ไปอยู่ห้องเดียวกันหรือเปล่าครับ อ๋ออยู่ห้องเดียวกัน ไปห้องเดียวกันเนาะ มาเลยมาเร็ว เร็ว เร็ว มาเร็ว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  ว้ามาสายแล้วเนี่ย มาเลย ไป ไปเลย ว้าว
รอบนึงว่า เราตากฝนได้ไหมคะ
อ้าวเรามาถึงห้องเรียนแล้วเรียบร้อยแล้ว
ตากฝนได้ไหมคะ
ไปรีบวิ่งไปหาคุณครูกันไป
เพราะอะไรนะ
ไปเลยอ่ะ
เพราะอะไรคะ เพราะว่าจะทำให้เด็กๆไม่อะไร
ระวังตกระวังตก
ไม่สบาย
โดด
แล้วเราวิ่งรอบอาคารได้ไหมคะ
โอ้ ไปเลย
ไม่ได้เหมือนกันเพราะมันจะทำให้เด็กๆลื่นล้มหกล้ม
โอเค ครับในที่สุดก็ถึงห้องน้อง BM นะครับ อ่ะ ไปเอากระเป๋าให้คุณครูก่อนนะ
เดี๋ยวคุณครูจะปล่อยให้เด็กๆเข้าชั้นเรียนแยกเข้าชั้นเรียน แล้วรอดื่มนมเนาะ
ครับผม
น้องอนุบาลหนึ่งทั้งหมดแถว น้องอนุบาลหนึ่งทั้งหมดแถว
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ตามองเท้า
เดี๋ยวฝากก่อน
เท้าชิดกัน
สวัสดีครับ
ไม่คุยกัน
เข้าเรียนนะเดี๋ยวพ่อกลับมา
ทั้งหมดแถว
คุณครูครับ
ทั้งหมดทำความเคารพ
น้องยังมีอาการไออยู่นะครับผมครับคุณครู เดี๋ยวพ่อกลับก่อนนะลูกนะเดี๋ยวพ่อมารับตอนบ่ายตอนเย็นเนาะ
กลับหลังหันเดินเข้าห้องเรียนลูกกลับหลังหันค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ